โอเคครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวิชาสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ในบทที่ห้านะครับเป็นคลิปที่สองของบทที่ห้าครับเรื่องของตัวนำวัสดุไดอิเล็กตริกแล้วก็ความจุไฟฟ้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องของคุณสมบัติของตัวนำไฟฟ้านะครับเราก็มาดูกันว่าตัวนำไฟฟ้าเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ สำหรับตัวนำไฟฟ้านะครับในนิยามเบื้องต้นนะครับก็คือเป็นวัสดุที่สามารถ ปล่อยให้อิเล็กตรอนอิสระเนี่ยเคลื่อนที่ไปมาได้นะครับซึ่ง ใน กรณีของวิชาสนามไฟฟ้าเราก็คิดเป็นประจุเป็น Q นะครับแต่ว่าเราจะนิยาม ประจุที่เป็นอิเล็กตรอนเนี่ยแทนด้วยลบ E นะครับดังนั้นเมื่อ เมื่อมีสนามไฟฟ้าตัดผ่านวัสดุตัวนำนะครับก็จะทำให้เกิดแรงผลักตัวอิเล็กตรอนให้เคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มานะครับซึ่งแรงที่กระทำอยู่ก็จะแทนด้วย F นะครับซึ่งค่าของแรงที่เกิดขึ้นก็เท่ากับ ขนาดของประจุหรือประจุลบอิเล็กตรอนเท่ากับลบ E คูณกับสนามไฟฟ้านั่นแสดงว่าอะไรครับแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นแรงผลักประจุ ลบนะครับ ลบนี่มาจากประจุลบนะครับก็คือมันมีทิศทางตรงกันข้ามกับสนามนี่ นะครับ ดังนั้นถ้าอิเล็กตรอนที่เรากำหนดขึ้นเนี่ย เรากำหนดให้มันอยู่ในอากาศว่างนะครับมันก็จะถูกทำให้มีอัตราเร่งเพิ่มขึ้น นะครับเนื่องจากถ้าเราปล่อยสนามไฟฟ้าไปหรือ E ไปเนี่ยมันจะทำให้เกิดแรงมากขึ้นพอมีแรงทำไมครับความเร็วมันก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับแต่ในกรณีนี้นะครับเราก็คิดพิจารณาว่าแล้วถ้า อิเล็กตรอนนั้นมันวิ่งอยู่ในโลหะตัวนำ นะครับมันก็จะมีการเคลื่อนที่ที่ไม่อิสระนักนะครับก็จะถูกแทนด้วยว่ามันก็จะมีโอกาสที่ไปชนอิเล็กตรอนตัวอื่นบ้างนะครับก็เลื่อนไปเลื่อนมานะครับก็เพราะฉะนั้นทิศทางการเคลื่อนที่ของประจุหรืออิเล็กตรอน ที่วิ่งในโลหะตัวนำเนี่ยก็จะมีการวิ่งแบบสเปซสปะนะครับเราก็เลยจะนับ อัตราการเคลื่อนที่ของมันหรือความเร็วในการเคลื่อนที่ของมันเนี่ยเป็นค่าค่าหนึ่งที่เราเรียกว่าค่าความเร็วลอยเลื่อน หรือ drift velocity นะครับซึ่งก็จะแทนด้วยสัญลักษณ์ วี ดี V subscript d นะครับโดยความเร็วลอยเลื่อนนี้เนี่ยก็จะสัมพันธ์อย่างเป็นเชิงเส้นกับค่าของสนามไฟฟ้านะครับเพราะสนามไฟฟ้าจะทำให้เกิดแรง นะครับมันก็จะผลักให้เกิดความเคลื่อนที่ได้ของอิเล็กตรอนในวัสดุตัวนำแต่ละชนิดนะครับนั่นคือ วี ดี ก็จะเท่ากับ ค่าอะไรครับ มิว อี หรือความเคลื่อนที่ได้ของประจุคูณกับสนามไฟฟ้านั่นเองนะครับโดยมีหน่วยเป็น อะไรครับ ตารางเมตรต่อโวลต์ต่อวินาทีนะครับ สำหรับค่าความเร็วลอยเลื่อนหรือ mobility นะครับของวัสดุตัวนำแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีค่าแตกต่างกันไปนะอันนี้เป็นการยกตัวอย่าง สิ่งที่เราจะได้เจอสำหรับใน นักศึกษาที่เรียนทางด้านวัสดุอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือวงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมีวัสดุที่เอามาทำวงจรต่างๆนะครับก็มีซิลิคอนเจอร์เมเนียมแกลเลียมอาร์เซไนด์อะไรพวกนี้นะครับก็จะมีเรื่องของค่า mobility เนี่ยที่แตกต่างกันออกไป นะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับจากนั้นเราก็จะมาดูค่าอีกตัวหนึ่งนะครับจากค่าความเคลื่อนที่ได้นะครับหรือ mobility ของอิเล็กตรอนเนี่ย มันก็จะมีค่าอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า ความหนาแน่นของประจุอิเล็กตรอนอิสระนะครับ หรือ rho e มันจะมีค่า สัมพันธ์กับอะไรครับ ความเข้มเอ้ยไม่ใช่ขออภัย ค่าความหนาแน่นของประจุหรือ J นะครับตามสมการที่ ห้าจุดเจ็ด นี้นะครับถ้าเราคูณในตัวความหนาแน่นประจุ อิสระเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับความหนาแน่นของกระแสนะครับหรือ J ซึ่งตัวนี้ ถ้าเรายุบรวมกันไอตัว rho e กับ mu e นะครับมันก็จะกลายเป็นค่าตัวใหม่ที่เราเรียกว่าค่าสภาพการนำหรือ conductivity นะครับเริ่มคุ้นๆแล้วไหมครับสภาพการนำก็คือค่าความนำของวัสดุโลหะหรือวัสดุตัวนำนั่นเองนะครับก็จะมีค่าเป็นอะไรครับโมต่อเมตรหรือเป็นซีเมนต์ต่อเมตรนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะสอดคล้องกับกฎของโอห์มในแบบจุลภาคนะครับ หากจากสมการเมื่อกี้นะครับถ้าเราเขียนความสัมพันธ์ของซิกมาหรือค่าความนำสภาพการนำกับ อะไรครับ โร E ก็คือความหนาแน่นประจุอิสระกับความเคลื่อนที่ได้ของประจุอิเล็กตรอนหรือมิว E ก็จะได้ตามสมการที่ ห้าจุดเก้า นี้นั่นเองนะครับก็คือการเอาไปแทนค่าในสมการเมื่อกี้นะครับแต่ถ้าในกรณีที่เราไปทำงานทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับไอตัวซิกมาเนี่ยมันจะไม่ได้มีแค่ของอิเล็กตรอนอย่างเดียว subscript E นี่คืออิเล็กตรอน นะครับมันก็จะมีเรื่องของ วัสดุที่เป็น type N และ type P นะครับเพราะฉะนั้นไอตัวค่าความนำของซิกมาเนี่ยก็จะมีค่า ขึ้นอยู่กับวัสดุที่เป็นตัว P ชนิด N ด้วยนะครับก็จะมีความสอดคล้องเข้ามาอันนี้เป็นความรู้เสริมเข้ามาให้นักศึกษาทราบนะครับ นั่นคืออะไรถ้าสภาพการนำน้อยมันก็คือความต้านทานมากนั่นเองถูกไหมครับ โอเคนะครับทีนี้เรามาพิจารณา ในกรณีที่เอากฎของโอห์มมาใช้กับวัสดุตัวนำนะครับ ถ้าเราสมมุติให้ I J นะครับเคลื่อนที่ผ่าน พื้นที่หน้าตัด S นะครับแล้วก็มี E เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอในบริเวณบริเวณหนึ่งนะครับเราก็จะสามารถพิจารณาเรื่องของความหนาแน่นของกระแสหรือ J ตามที่เราเรียนมาในคลิปที่แล้วนะครับก็คือ I ก็เท่ากับ integral J ds นะครับหรือถ้าเขียนง่ายๆเรา integral กับ ds ตัดกันไปมันก็จะเหลือกลายเป็นค่าที่เป็นเชิงสเกลาร์นะครับ I ก็เท่ากับ J คูณกับ S นะครับถ้าเรารู้ว่า J มีค่าเท่าไหร่ตามตามรูปนี้นะครับถ้า J พุ่งเข้าไปในพื้นที่หน้าตัด A พื้นที่หน้าตัด S นะครับแล้วมันเคลื่อนที่ไปที่ระยะทาง L ก็จะเกิดอะไรขึ้นครับเราก็สามารถหาศักย์ไฟฟ้าระหว่างจุด A กับจุด B ได้นะครับ นั่นก็คือ วี เอ บี ก็เท่ากับ E คูณกับ L นั่นเองก็คือความนะครับ ความหนาแน่นของความเข้มของสนามไฟฟ้าคูณกับระยะทางนะครับก็จะได้เป็นความต่างศักย์อันนี้เป็นการประมาณค่านะครับจากนั้นเราก็หาสูตรนั้นเราสามารถหา อะไรครับความต่างศักย์ระหว่างจุด A กับจุด B ได้จากค่าซิกมานะครับคูณกับพื้นที่ผิว อันนี้เป็นการหาค่าศักย์ไฟฟ้า ก็คือขยายขึ้นมาในกรณีที่เป็นเส้นลวดตัวนำขนาดใหญ่นะครับ จากนั้นเราก็จะมาหาอะไรครับพอเรารู้ซิกมาเราก็เปลี่ยนซิกมาเป็นความต้านทานนะครับเพราะฉะนั้นความต้านทานก็คือ R ก็จะเท่ากับ ส่วนกลับของซิกมาคูณกับ L กับ S นะครับก็คือขึ้นอยู่กับความยาว ความต้านทานจะเท่ากับความยาวจากกฎของโอห์มนะครับ R เท่ากับ V หารด้วย I เราก็เอา V ที่ได้เมื่อกี้มาหารด้วย I ก็จะได้เป็น R เท่ากับ L ส่วนซิกมา S นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการประยุกต์นะครับจากนิยามเรื่องของ คุณสมบัติเรื่องของพื้นฐานของความเข้มสนามไฟฟ้าเกี่ยวข้องกับความหนาแน่นของกระแสนะครับก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้กันในการหาความต้านทานของเส้นลวดหรือโลหะตัวนำได้นะครับ นี้เรามาดูตัวอย่างง่ายๆนะครับจากที่เราสรุปสมการกันเมื่อครู่นี้นะครับสมมติว่าเรามีลวดทองแดงหรือโลหะตัวนำนะครับเป็นรูปทรงกระบอกนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับ หนึ่งจุดสองเก้าหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับและเส้นลวดนี้ยาวสักหนึ่งกิโล ต้องเยอะหน่อยนะครับมันจะได้มีค่าความนำเพิ่มขึ้นแล้วก็มีค่าซิกมาเท่ากับหรือค่าความนำเนี่ยเท่ากับ ห้าจุดแปด คูณ สิบกำลังเจ็ด ซีเมนส์ต่อเมตรนะครับ สมมติว่าให้กระแสไหลผ่านเส้นลวดนี้เท่ากับสิบแอมป์ ให้เราคำนวณหาว่าเส้นลวดตัวนี้จะมีค่าความต้านทานเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีค่าความหนาแน่นของกระแสไฟฟ้ามีค่าเท่าไหร่ความต่างศักย์ของเส้นลวดระหว่างจุดเริ่มต้นกับจุดปลายมีค่าเท่าไหร่นะครับก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับเราก็มาดูว่า ค่าต่างๆเหล่านี้จะหาได้อย่างไรนะครับก็ดูตัวอย่างแรกนะครับจากสูตร R ครับ L หารด้วยซิกมา S นะครับโจทย์กำหนดให้หมดแล้วนะครับ L ก็เท่ากับหนึ่งกิโลซิกมาเท่ากับ ห้าจุดแปด นะครับแล้วก็ S ก็กำหนดให้จากเส้นผ่าศูนย์กลางเมื่อคู่นี้นะครับก็เอามาหารสองก็กลายเป็นรัศมีก็เป็นรัศมียกกำลังสองคูณกับพายในค่านี้ก็ได้เอาค่าทั้งหมดมาแทนนะครับก็ได้ R ก็จะเท่ากับ หนึ่งพัน เมตรนะครับคูณด้วยซิกมา ห้าจุดแปด นะครับคูณกับ พื้นที่หน้าตัดจะเห็นว่าพื้นที่หน้าตัดเนี่ยเล็กมากนะครับหรือ S เนี่ยมีค่าน้อยมันก็จะตัดกันไปนะครับก็จะได้ กรณีที่เส้นลวด ความยาวหนึ่งกิโลเมตรก็จะมีความต้านทานอยู่ประมาณ สิบสามจุดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง โอห์มนะครับอันนี้เป็นการคำนวณพื้นฐานง่ายๆนะครับ ต่อมาเรามาหาความความหนาแน่นของกระแสก็ง่ายๆครับก็เอากระแสที่คำนวณได้นะครับหารด้วยพื้นที่หน้าตัดจากเมื่อครู่นี้เราหาพื้นที่หน้าตัดของเส้นลวดแล้วนะครับแล้วกระแสมาหารก็จะได้เป็น เจ็ดจุดหกสามเก้า นะครับ ต่อมาเราหาความต่างศักย์ก็เอาความต้านทานนะครับคูณกับกระแส ก็ง่ายๆครับก็จะได้เป็นหนึ่งสามหนึ่งโวลต์นะครับอันนี้เส้นลวดยาวหนึ่งกิโลนะครับ ก็ข้อสุดท้ายก็เป็นความอะไรครับขนาดของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าก็เอาโวลต์หารด้วย L นะครับก็ได้เป็นโวลต์ต่อเมตรออกมานะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายหาความเร็วรอยเลื่อนนะครับก็หา มิว e คูณกับ e เราได้ e มาแล้วแล้วก็มาคูณกับ มิว e นะครับก็ได้เป็น ศูนย์จุดสี่สองสอง มิลลิเมตรต่อซีเมนส์นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันในคลิปถัดไปครับ